ครับก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะครับผมรู้สึกว่าความซวยกำลังจะมาเยือนนะครับเพื่อนๆอ๋อไม่ได้ซวยนี่หว่าเราเป็นฝ่ายบุกเหรอไม่รู้ว่าเนี่ย โอเค มาดูครับว่าฝ่ายบุกอย่างเราจะทำได้ดีแค่ไหน
Eyes over there!
ฉันรู้ว่า เราเป็นฝ่ายบุกหรือเราเป็นฝ่ายอะไรเนี่ย น่าจะฝ่ายบุกนะ ต้องคอยเช็คไว้อะ
Look over there!
ด้าน B จะโถม B นะ นิดเดียว โอ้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  เจ็บเลย หมอก่อน มีตัวเช็คไกลๆด้วย ยิงให้เจ็บก่อน แล้วเราก็หนี โดนหัวเต็มๆเลยนะ ป่ะเลือดรีละ เอาไว้ตัวคอไก่แสบๆ อะไรแล้ววะอยู่ไหม ไม่แน่ใจนะ
Watch over there!
มาก่อน โอเค ไหน วะ
Pay attention here!
ไงเซ็งเลย เดือดจัด ข้างก็ต้องคุม นิดเดียว ใครวะ ไล่ไปก่อน แม่ เดือดไว้ตรงนั้น กระสุนเราเหลือที่6นัดเองไม่พอ น้อยมาก หมอบก่อน เอาเพื่อนเรานี่หว่า หมดโอ้โหจบเลย ไปเอากระสุนก่อน มีตัวคุมไกลอยู่ด้วยตัวหนึ่ง
Look there!
มาร์กไว้ พยายามเอา RPG มาตัดนะเนี่ย เอ้า สวยจัด แม่งเอ้ยจังหวะพอดีเลย มีหมอวะ โอเคหมอ ช่วยหน่อยดิหมอเร็ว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  หมอโอ้โหหมอไม่ช่วยเลย เกิดใหม่ก็ได้วะ <laughs> โอเคตรงนี้ สวยจัดผมบอกเลย พังเลย
That's one of their tanks!
ไล่ไป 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 สองโอเค ได้อยู่แหละ ต้องมาเช็คคุมอีกทีหนึ่ง รถถังนี่หว่า ยิงเข้าไปเต็มเป้าเลย โอเค นี่ต้องเช็คด้านบนอีก คุมจังหวะไว้ก่อนแล้วกัน เพิ่มมีตัวด้านบน ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ ค่อยๆเขาทำ เปิดตูน มีเครื่องบินนะ โอเคค่อยไป โอเคลบก่อน เครื่องบินจะมาไล่ตูดปะวะ
Eyes over there!
มาเอาก่อน มาค้ำจุดไว้ มาค้ำจุดไว้ก่อน
Need ammunition here!
โอเคมาค้ำจุดไว้ เช็คไปในจุด เพื่อระวัง โคตรเดือด โดนเลยนะ โอเคระวัง มีรถถัง ข้างบนมีตัว โอเค ระวังด้วยเพื่อน อันตรายจัด เดือดจัด เอาไป นิดเดียว
Have a look here.
วางเพื่อน นิดเดียวเอง โอ้ บังเกอร์แตก เติมเลือดเลยแล้วกัน เพื่อนระวัง รถถัง มาคนละ ยังมาไหม โดน เอายาก่อนแล้วกัน รถถังเราไม่ support เลยเว้ย support หน่อยเว้ยรถถัง โอ้ยแตกเลยอะไรวะ ตัวชุดใหญ่ชุดเดียวแตกเลย หายแล้ว จบเลยรถถัง อะไร3-1โอ้เพื่อน ไม่มีใครช่วยดันเลย จบเลย ตัวจัด หมอ ช่วยหน่อยดิ มันจะเปลืองตัวเอานะ ถ้าหมอไม่มาช่วยอ่ะ สวยๆขอบคุณมาก ผมเจอโก ชอบตัดใช่ไหม ชอบตัดใช่ไหม รอจังหวะ มันจะโผล่มาแน่นอน ชอบตัดใช่ไหม มีอีกไหม ตัวชอบตัดอะ อะไรวะ มีปะ ไม่มีไปแล้วนะ มันมีท็อปตัวท็อปตัดไกลอยู่ ไม่มาแล้วเหรอจ๊ะ มีเครื่องบินอย่างเดียวเว้ย ตัดด้านล่างได้บอกว่า ไปคิดด้านล่างก่อน พวกเราพยายามขึ้นอยู่ตรงนั้นนะ พยายามไต่พยายามขึ้นกันอยู่ ผมก็แบบ แม่งเอ้ย ข้างบนก็เปิดไม่ได้ด้วย คุมจังหวะแถวนี้ก่อนแล้วกัน ติดอีก รถถังไปไหนวะล่วงเหรอ นิดเดียวเอง อะไรแล้ววะ เราพยายามดันได้นะ โอเคเข้าเลยแล้วกัน เข้าไปบีเลย มาแล้ว โอ้เครื่องบิน เต็งว่ะ โอเคเพื่อนเราเอาได้ปะ ได้เว้ย ได้ไหมนิดเดียวเอง เอาได้ จะมีใครมาชุบเราปะวะเนี่ย เหมือนจะไม่มีนะ เฮ้ยมีโอ้โหขอบคุณมากเกือบไป ว่าไง ขึ้นไปบนตัวหนึ่ง อยู่ข้างบนนะ โคตรเดือดอ่ะถือว่าไวจัดอ่ะ เพื่อนเอา2จุดพร้อมกันเลยอ่ะ ระวังในรู เกือบไป โดนตัดมา นิดเดียว ไปไง โอ้เยอะก็ไม่ค่อยได้ด้วย โดนบีบ แป๊บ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  โอเคค้ำไปก่อน โอเคเพื่อนขึ้นไปได้แล้ว ตาเราขึ้นบ้าง ไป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  ติดแต่ว่า ติดอะไรเดินไม่ขึ้น ระวัง อยู่บนหัวเราเนี่ย อ้าว ไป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  โคตรเดือด เดือดโคตร เดี๋ยวเอาแตก แตกก็ เครื่องบิน สวย ระวังด้วยเพื่อน อุ้ยแม่งเอ้ยคุณนึกว่าผมนึกว่ามันปลาดองไปแล้ว เพื่อนชุบหน่อยดิ ใช่ไหม หมอว่าไม่ใช่หมอ มีหมอขึ้นไปข้างบนหมดแล้วทุกคนโถมขึ้นไปแล้ว โอเคมาเกิดใหม่ ตึงจัดอะผมบอกเลย โอ้โหเกิดไม่ได้เลยตรงนี้ มาเกิดไร้ล่างเหรอ ถามจริงโอเคเกิดอย่างนี้พออุ่นใจหน่อย จะบอกแล้วชนะ แบบนี้เลยเหรอ โอ้ยเดือดจัด มุมอื่นดีกว่ามุมเปิดตรงเนี้ย ระเบิดมาลงละ เอาด้วยเพื่อน เพื่อนระวัง โคตรเดือด โอ้ติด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 เดินมาขึ้น แม่งไล่โถมลงมาด้านล่างเลยยังเดือด ระวังมุมกว้างด้วย รถถังแตกเหรอ เกี่ยวไป เดือดโคตร ไม่ได้คิวทิศเลยปะ ไม่ใช่ โอ้ดูยากไปตรงนี้ เกียวทิศไป โอ้ยเดือดจัด ไล่แบบ คิวติดไป
Watch over there!
ถึงจะหมดแล้ว เรียบร้อย โอ้โห ยัง ถือว่าเร็วจัดเกมนี้ เร็วโคตร ครับก็มาดูครับว่าครั้งนี้เราจะบุกไปอีกนะครับ เราเป็นฝ่ายบุกนะครับ โอเค เราต้องไปยึดฝั่ง B นะครับ เราจะโดนสอยจากตรงนี้หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่รู้แต่ที่รู้คือ ทุกคนจะบุกเข้าไปตรงนี้แล้ว ระเบิดไฟยัดไปก่อน เอาขึ้นไปโอ้โอ้โอ้ขึ้นไม่ได้ ไงดีวะ คนวิ่งตัดไฟด้วยหนึ่ง เอาไงดี เช็คไปก่อนแล้วกัน เช็คไปก่อน ไปขึ้นไป เวลาผมขึ้นละ นิดเดียว เกือบไป โอ้โห RPG ใจเย็นเด้อ โคตรเดือด
Look there!
เดือดจัง เดือดจัด ครับนึงมาก่อนแล้วกัน
Pay attention here!
โคตรเดือด อุ้ย ด้านหลัง เพื่อนด้านหลัง หลังเนี่ยตัวเนี้ย ไม่มีใครเห็นเหรอ ถามจริง เรียบร้อยไม่มีใครเห็น แต่ยึดจุดได้แล้ว โอเค มา เกิดไกลเลยวะ มาดูมาตรงนี้ได้ไงวะ
Have a look here.
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ลายไปก่อน ยังมีมาอีกไหม ตอนนี้ยังไม่เห็นนะ ไป ขึ้น โคตรเดือด ไปแล้วครับ ถือว่าเยอะนะเนี่ย ที่สุดท้ายแล้วเนี่ย400กว่าตัวเนี่ยถือว่าบุกเร็วจัดอะ เจอมา2เกมนะครับเกมบุกเร็ว ค่อยๆเช็ค สวย ได้ยินเสียงแป๊บๆ เช็คก่อน
Watch there!
ระเบิดเพื่อน ระวังเกือบไป เพื่อนโดนเฉยเลย ตัวจัด แป๊บนึงเด้อ
Eyes over there!
ค่อยๆเช็คกัน ตึงจัด จับขึ้นได้ยัง มีด้านบนอีก
Pay attention here!
โอ้
Have a look here.
โอ้ยเฉียว โอเค ของก่อน ไปตีเข้า บางทีก็เดินติดหินเนี่ย ถ้ามัน เอาฝาลงตรงนี้วะ น่าจะติดขอบนะผมว่า คือไม่ได้เลยขึ้นทางนี้แทน เพื่อนระวัง
One of their assault troopers over there.
เพื่อน สวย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  ไงดีวะ เดี๋ยวโดนปาดมากเลย เลยไม่กล้าบุกเยอะ เกือบไป เพื่อนช่วยหน่อยเว้ย เจ็บจัดเลย เอาเดี๋ยว เฮ้ย โอ้เกือบไปแล้ว ปลาเกิด ของก่อน โคตรเดือด ระวังด้วย เพื่อน เดินขึ้นไประวังด้วย โอ้โหโหนานไม่ได้เลยเว้ย เดือดจัด เพื่อนระวัง คืบเลย ถอยก่อนละ คืบเลย เราของก่อนแล้วกัน สุดก็น้อยหน่อย โอเคเพื่อนเราขึ้นไปฝั่งนู้นแล้ว เอาโดนตัด ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ เดี๋ยวระเบิดเลยเว้ย เอาแดงมาลงนี่หว่า เอาแดงมาลงนี้เลยเหรอ แอบก่อน เดือดโคตร มุมเปิดจัดตรงเนี้ย สวย ตัดตรงนี้ว่ะ ตัดอยู่ขอบนี้ได้ป่าวะ หมอมเห็น ก็เราชิดฝั่งกันนะ ไปเอาชิดมั่ง เล่นบนโดนนี้แล้วกัน มาเข้าไปชิดแล้ว โคตรเดือด เดือดจัด โอ้โหเอาแดงลงเลยไว้ตรงนี้ แย่แล้วโอ้ยตีลังกาเลย เดือดโคตร ระเบิดโอ้โห เซตมามั่วๆ ไปจัด
I don't want to die.
หมอไม่น่าทุบทันนะ ตึงเกิน มาเกิดเนี่ย วางมาตรงนี้ก็สวยเลย เพื่อรอเข้าทำอยู่น่ะ โคตรเดือด มียิงฟรีคนนึงด้วยเพื่อนเรา
Watch over there!
เราค้ำตรงนี้ไว้ก่อน มันต้องมีแน่นอน ตัวเดินค้ำขึ้น อ้าวโดนช้อนหลังว่ะสองตัวเลย แป๊บหนึ่ง ไหนวะ ติดหิน
Danger! Over there!
โอ้ติด โอ้โห เนินแย่จัด โอ้โหจะชนะแต่ก็ไม่ชนะเว้ย เพื่อนระวังเว้ย เอาอยู่ปะ เรียบร้อย ผมอยู่ที่โลอ่ะดูดิ <laughs> ถือว่าเป็นเกมที่มันมากนะครับ2เกมไวนะครับก็จะบรรจุไว้ให้ในคลิปเดียวนะฮะ